ให้ดูแผลหน่อยอย่าเพิ่งปิด เพิ่งปิด เลอลักษณ์ไลฟ์สวัสดีครับ พามาดูอีกหนึ่งเคสนะครับ กับหน้าอกสวยๆนะครับ จากทีมแพทย์พรีเมียมนะครับ โรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับ นี่เป็นหน้าผลงานนะครับของนายแพทย์ณัฐพลนะครับ คุณหมอก็กำลังทำอีกข้างหนึ่งอยู่นะครับเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ก็
ตอนนี้นะฮะสำหรับการเสริมนะครับผมหน้าอกนะครับด้วยซิลิโคน Mentor Memory Gel Extra นะครับขนาด สามร้อยสามสิบห้า ซีซี นะครับผมต้องบอกว่าสวยชิดอวบอิ่มขนาดนี้เลยนะครับผมอยากจะสอบถามคุณหมอนิดนึงนะครับผมตอนเอ่อเอ่อเทคนิคที่วางถุงนมไปวันนี้เป็นเทคนิคอะไรครับคุณหมอครับ
ครับ วันนี้วันนี้เป็น Dual Plane ครับ
เป็น Duo Plane นะครับผม
ครับ Dual Plane สอง
Duo Plane สองครับผมเอ่ออยากอยากจะทราบว่าในส่วนของ Duo Plane หนึ่งกับสองเนี่ยมันมันต่างกันยังไงครับคุณหมอ
ต่างกันตรงเรื่องของปริมาณซิลิโคนที่อยู่เหนือกล้ามเนื้อครับ
อ๋อ
อ่าสัดส่วนไม่เท่ากัน
ครับผม Duo Plane สองตอนสภาพ Duo Plane สองก็คือมี
มีกล้ามเนื้อครึ่งครึ่งครับ
เหนือกล้ามเนื้อ ครึ่งครึ่ง
ฮะมันจะมียี่ห้าเจ็ดห้า
อ๋อครับผม
ครับเจ็ดห้ายี่ห้าอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
มันมีหลายหลายแบบขึ้นอยู่กับลักษณะของนมของคนไข้ฮะ
แล้วแต่หน้าอกของคนไข้นะครับผมซึ่งวันนี้คนไข้นะครับหน้าอกที่ท่านเห็นนะครับนี่คือ
ครับ
original นะครับที่มานะครับผมอ่าท่านจะเห็นว่านะครับผมราบเรียบนะสวยงามมากนะครับผมถ้ามันเป็นอย่างอื่นที่ราบเรียบนะครับมันจะสวยงามนะครับผมแต่ถ้ามันเป็นหน้าอกนะครับมันไม่สวยงามนะครับผมเพราะมันจะแยกไม่ออกว่าเราหันหน้าหรือหันหลังอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับผมแต่ตอนนี้ครับเปลี่ยนไปแล้วตลอดกาลนะครับผมอ่ะนอกจากนะครับผมเทคนิค ที่คุณหมอพูดไปนะครับผม Duo Plane แล้วนะครับผมยังมีอีกเทคนิคหนึ่งที่เราแนะนำนะครับผมนั่นก็คือเทคนิคที่เสริมใต้กล้ามเนื้อครับเนื่องจากว่าการเสริมใต้กล้ามเนื้อเนี่ยซิลิโคนก็จะไปอยู่ใต้กล้ามเนื้อข้อดีคือยังไงครับคุณหมอครับถ้าสมมุติว่าเสริมใต้กล้ามเนื้อ
ก็ข้อดีก็คือสำหรับคนที่เนื้อนมน้อยนะครับ
ครับผม
ถ้าเนื้อนมน้อยมันจะมีโอกาสเห็นขอบซิลิโคนได้ชัดคลำซิลิโคนได้ชัด
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นริ้วได้นะครับ
ครับผม
การที่มีกล้ามเนื้อเข้ามาขวางอีกชั้นหนึ่งก็ทำให้เรื่องของการคลำได้ของตัวซิลิโคน เรื่องของริ้วรอยเนี่ยมันลดลงไปครับ
มันลดลงไปใช่ไหมครับอืม
ครับ แล้วก็เรื่องของการ support นะครับ การมีตัวกล้ามเนื้อมาคอย support ซิลิโคนก็ไม่ทำให้ น้ำหนักของซิลิโคนมันถ่วงนมจนหนังมันยืดนะครับ
อืมจนเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หนังยืดก็ก็นมคล้อยเร็วขึ้นนะครับ
นมคล้อยเร็วขึ้น ถ้าเป็นถ้าเป็นเสริมในกะเออเสริมเหนือกล้ามเนื้อหรือว่า subfascial อย่างเงี้ยครับผม ก็คืออาจจะเกิดกรณีอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม ก็เหมือนกันครับ
อืม
อย่างที่ผมบอกถ้า subfascial เราก็ต้องพูดว่ามันหนาหรือไม่หนา subfascial fascial นะครับ
อืม อ๋อเหมือนที่คุณหมอบอกว่า
คือถ้า
subfascial คนไทย มันไม่หนาเท่าเท่าฝรั่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอืมก็
ก็ถ้าถ้าหนาเนี่ยก็คือมันก็จะเทียบได้กับการใส่ใต้กล้ามเนื้อนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าไม่หนาเนี่ยก็เท่ากับใส่เหนือกล้ามเนื้อ
เท่ากับใส่เหนือกล้ามเนื้ออืม
ใช่เพราะฉะนั้นต้องดูว่าตกลงว่า ไอ้ fascia ที่ว่าเราไปใส่ใต้นี่มันหนาหรือไม่หนา
ครับผม นะครับก็เป็นสี่เทคนิคนะครับที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็ดูคุณหมอนะครับผมทำไปด้วยนะฮะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้นะฮะแท็กชื่อเพื่อนเลยนะครับผมเพื่อนคนไหนของคุณนะครับผมที่นะครับผมมีหน้าอกแบนราบนะครับจนคุณแยกไม่ออกว่าเขาหันหลังหรือ หันหน้าคุยกับคุณอยู่นะครับผมก็สามารถที่จะอ่านะครับผมอ่าแท็กชื่อเพื่อนได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่กดแชร์นะฮะขอให้อานิสงส์นี้นะครับทางความรู้นี้นะฮะทำให้คุณถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะฮะจะได้มีเงินมาทำหน้าอกที่โรงพยาบาลเลิศลักษณ์นะครับผมนะฮะได้ได้บุญมากกว่าเป็นเจ้าภาพพระป่ามหากุศลนะฮะนะฮะวันนี้นะครับผมหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า Mentor Memory Gel Extra นะครับผมมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะฮะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะ texture มีให้เลือกสองแบบนะครับผมก็คือ texture ผิวเรียบและผิวทรายนะครับผมวันนี้นะฮะที่ใส่เข้าไปคือผิวเรียบนะครับผมข้อดีของเขานะครับก็คืออ่าเป็นรุ่นใหม่นะครับผมที่บรรจุเจลมาเต็มกว่ารุ่นเดิมนะครับผมรุ่นเดิมบรรจุเจลมา เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ Memory Gel Extra นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นในยี่ห้อหมดในยี่ห้อ Mentor นะครับผมที่บรรจุเจลมาถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ท่านจะเห็นว่าหน้าอก ถุงซิลิโคนนะครับไม่มีความยุบลงไปเลยนะครับผมจะเต่งตึงแบบนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ เน้นไปในสายที่ให้หน้าอกอวบอิ่มนะครับผมนะตรงนี้นอกจากเจลที่เพิ่มมานะครับผม เป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจาก เก้าสิบสาม นะครับผมผนังกั้นซิลิโคนยังบางลงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนบอกว่าผนังกั้นซิลิโคนนะครับบางลงแบบนี้จะมีผลทำให้ ถุงนมไม่แข็งแรงหรือไม่ไม่เลยนะครับผมเพราะเขาเคลมว่านะครับตัวนี้นะครับผมยืดได้มากถึงแปดเท่านะครับผู้ช่วยช่วยดึงได้ไหมไม่ได้คุณช่วยผมดึงไม่ได้ใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับผมถ้าดึงได้ผมจะดึงให้ดูนะครับผมอ่ะและนี่นะครับผมคือหน้าอกที่ได้ออกมาจากซิลิโคน Mentor ตัวนี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะมีหน้าอกนวล เนินอิ่มสวยแบบนี้ให้ภาพนี้เป็นภาพยืนยันเลยนะครับสำหรับใครที่สอบถามนะครับสวยพอดีเลยค่ะนะครับสวัสดีคุณหนึ่งฤทัยสวัสดีคุณสุการพะสุการกาด้วยนะครับสวัสดีคุณเอ่อลัดดาวันนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมที่แท็กชื่อเพื่อนแล้วก็บอกว่าราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งราคากันอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วแล้วก็ตอนนี้อยากจะให้ดูภาพ before ก่อนนะครับผมว่าใครนะครับผมที่มีหน้าอกแบบนี้หรือใครที่มีเพื่อนที่มีหน้าอกแบบนี้นะฮะกดแชร์ให้หน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้นายแพทย์ณัฐพลนะครับผมและเป็นกำลังใจให้ทีมวิสัญญีแพทย์ทีมพยาบาลทีมคนไลฟ์นะครับผมและทีม พี อาร์ ทุกคนนะครับผมเออนะครับผมที่อ่า แนะนำสิ่งดีๆให้กับคนไข้นะครับในวันนี้นะครับผมนี่นะครับผมต้องบอกว่าจุดดำๆนี้คือจุดที่เราปิดนมคนไข้ไว้นะครับพอพอปิดนะครับผมเออ แทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเกิดใหม่นะครับผมสำหรับใครที่นะฮะเกิดมาก็ไม่มีนมนะครับผมสิบห้าก็ไม่มีนมสิบแปดนมแตกแป้งก็ไม่มีนมนะครับผมได้สามีได้ลูกแล้วก็ยังไม่มีนมอีกนะครับผมอ่ะก็ต้องมาทำแล้วนะครับคุณหมอคุณหมอครับเอ่อ มีคนสงสัยเข้ามาว่าถ้าหากว่า เรามี เราทำหน้าอกแล้วนะครับผม
อืม
แล้วถ้าหากว่าเรามีน้องอย่างเงี้ยเอ่อถ้าหากว่าเป็นการวางซิลิโคนเหนือกล้ามเนื้อหรือว่าเอ่อแบบนี้ครับแล้วถ้าสมมุติว่ามีน้องแล้วเนื้อที่มัน
ครับ
เนื้อนมที่มันหุ้มซิลิโคนไว้ครับมันมีโอกาสที่มันจะบางลงได้อีกไหมจากการที่มีน้อง
เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
ได้ครับ
<laughs> พอดีเป็นจุดที่ผม ใช้สมาธิตรงนี้นิดนึง
ได้เลยครับผม สวยพอดีตัวเลยนะครับผมบางท่านบอกว่าเสียวมากไม่ต้องเสียวเลยครับเพราะว่าไม่เจ็บเลยนะครับผมมีคนไข้ท่านหนึ่งนะฮะเรารีวิวให้ดูไปแล้วนะครับผมทำเสร็จปุ๊บนะครับผมสามารถเข้ามานะครับผมสามารถตื่นมาคุยกับเราได้เลยนะครับพันผ้ากางแขนเองได้เลยนะครับผมไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะครับผมอ่านะฮะ
อ่าก็คือ เวลาที่มีลูกครับจริงๆอันนี้เราใส่ใต้กล้ามเนื้อถูกไหมฮะ
ครับผม
มันจะมีข้างบนของตัวซิลิโคนอ่ะจะเป็นเนื้อนม
เป็นเนื้อนม
กับผิวหนัง
กับผิวหนัง
ใช่ครับเวลามีลูกอ่ะเนื้อนมจะขยาย
ครับ
ผิวหนังจะขยายแต่ตัวที่ซิลิโคนกับตัวกล้ามเนื้อที่มันหุ้มอยู่จะยังเท่าเดิม
ครับ ครับ
ครับอ่าคำถามก็คือว่ามันจะบางลงไหม
ครับ
จริงๆมันจะบางลงจากเนื่องจากกระบวนการของการตั้งครรภ์
อ๋อครับผม
นะมันจะไม่เกี่ยวกับตัวซิลิโคนครับ
อ๋อโอเคนะครับผมโอเคออมเงินออมเงินเหลือก่อนนะครับผมอ่าแล้วเราหลายคนก็บอกว่าอยากทำนะครับหลายคนแท็กชื่อเพื่อนนะครับผมอ่าโอเคนะฮะก็ให้ท่านได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับผมว่าอยากจะทำที่ไหนดีนะครับผมอ่ามีให้เลือกสองช้อยนะครับเลือกข้อที่หนึ่งหรือข้อที่สองดีนะครับข้อที่หนึ่งนะครับทำหน้าอกนะครับเจ็บน้อยนิดเดียวนะครับผมแล้วก็ตื่นมานะครับผมเราก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับเป็นเทคนิคนะครับผมใต้กล้ามเนื้อหรือ Duoplane นะครับผมใต้กล้ามเนื้อและ Duoplane นะครับผมนมในระยะเวลาผ่านไปสาม สามปีห้าปีนมไม่คล้อยไม่เห็นขอบถุงไม่เห็นริ้วซิลิโคนนะครับผมหรือว่าข้อสองครับเสริมเหนือกล้ามเนื้อนะฮะหรือเสริม subfascial ที่มีชั้นเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อไม่เหนือไม่หนาเพียงพอนะครับก็ก็เหมือนเหมือนกับ เสริมในชั้นเหนือกล้ามเนื้อเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ในระยะเวลาหนึ่งปีหรือน้อยกว่านั้นผ่านไปอาจจะนมคล้อยได้เกิดริ้วซิลิโคนได้ริ้วซิลิโคนหลายคนไม่รู้ว่าจะเกิดยังไงนะฮะเวลาที่มันอยู่ในหน้าอกเรานะครับผมซิลิโคนจะเป็นแบบนี้นะครับผมถ้ามันอยู่ใต้กล้ามเนื้อมันมีกล้ามเนื้อหนาๆรวมถึงเนื้อเอ่อเนื้อนมนะครับหุ้มอยู่นะฮะมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าคุณเสริม เหนือกล้ามเนื้อนะครับผมก็มีโอกาสที่มันจะเป็นริ้วเห็นอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับคุณหมอใช่นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมอ่านะครับผมก็อยากให้ทุกคนกดมากดหนึ่งนะครับเสริมหน้าอกวันนี้นะครับอยู่กับเราไปไปถึงชาติหน้าหรือกดสองเสริมหน้าอกวันนี้แก้ปีหน้านะครับผมอ่ากดมาเลือกมานะครับผมกดมาเลือกมานะฮะเสริมวันนี้อยู่ถึงชาติหน้าหรือเสริมวันนี้แก้ปีหน้าอากดมานะครับผมอากดมานะครับผมนี่คือซิลิโคนนะครับผมแบบนี้เลยความแข็งแรงนะครับผมตอนนี้ยังอยู่ในเคสของความ sterile อยู่เพราะฉะนั้นยังไม่มีใครที่จะมาช่วยผมดึงซิลิโคนโชว์ได้นะครับผมวิสัญญีแพทย์ครับ วิสัญญีแพทย์น่าจะได้นิดนึงนะฮะโอเคครับผมอ่ะคุณพี่ อ่านะครับเราเอาแบบนี้นะฮะ นี่นะครับผมทุกคนทุกคนดึงได้ขนาดนี้เลยนะฮะโอ้โห my god นะครับผมพระเจ้าจอร์จนะครับผมมันเยี่ยมมากนะครับผมทุกคนอ่าแบบนี้เลยนะฮะขอบคุณขอบพระคุณมากครับคุณพี่
จริงๆมันมีสาเหตุอยู่ว่าทำไมเขาถึงต้องทำให้มันบางลง
อ่าทำไมถึงต้องทำให้มันบางลงครับคุณหมอ
เพราะว่าจริงๆความแข็งของซิลิโคนอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เนื้อเจลหรอกครับ มันอยู่ที่เปลือก
อยู่ที่เปลือก
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็น เป็นเจลแบบผิวเรียบอะครับ มันจะมีเปลือกอยู่หนึ่งชั้น มันก็จะนิ่ม แต่ถ้าเป็นผิวทรายมันจะมีเปลือกสองชั้น คือข้างในเป็นผิวเรียบแล้วข้างนอกเขาหุ้มเปลือกผิวทรายไปอีกที
หุ้มทรายไปอีก
เพราะผิวทรายมันเลยจะแข็งกว่าผิวเรียบ
ครับ
ซึ่งถามว่าผิวเรียบธรรมดา เขาก็เลยต้องมาปรับสูตรของผิวใหม่ให้มันบางลงเพื่อที่ว่ามันจะได้นิ่มลงไปอีก
อ่า
อ่า นั่นแหละฮะทำไมว่าถึงออกรุ่นใหม่แล้วรุ่นใหม่ถึงนิ่มกว่า
นิ่มกว่า
ยืดหยุ่นกว่า
ยืดหยุ่นกว่าความ
ครับ แล้วก็แข็งแรงเท่าเดิมนึกออกไหมฮะ อ่า
อ๋อ มันมันแข็งแรงขึ้นเพราะมันยืดหยุ่นได้มากขึ้น
ก็คือความแข็งแรงก็คือมันไม่แตกไม่รั่วนั่นเองอะครับ
ครับผม
ครับแต่ว่าก็คือเขาก็ต้องรักษามาตรฐานความแข็งแรงเอาไว้
อืมโอเคครับ
โดยที่แต่ว่าทำให้มันนิ่มลงยืดหยุ่นมากขึ้นอย่างเงี้ย
ครับผม ยืดหยุ่นมากขึ้นอ่านะครับผมก็เป็นสูตรของเขานะครับผมอ่า
ใช่ใช่
ในส่วนของเราก็คือนะฮะนี่เลยนะครับผมเห็นกันได้แบบนี้ขอบคุณทั้งสี่ร้อยท่านนะครับผมที่มาดูนะครับผมและอีกหนึ่งอย่างที่พูดไม่พูดไม่ได้นะครับผมในส่วนของที่นี่นะฮะ ทุกท่านเลือกถูกแล้วที่กดหนึ่งนะครับผมเพราะที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับใช้เทคนิค ใช้เทคนิค Duo Plane นะครับผม Duo Plane คือเทคนิคที่จะวิเคราะห์นะครับหน้าอกของคนไข้นะครับผมว่ามีเนื้อนมมากน้อยแค่ไหนนะครับผมถ้าส่วนที่มีเนื้อนมเยอะนะครับเราจะใส่เป็นเหนือกล้ามเนื้อนะครับผมนะฮะซึ่ง Duo Plane ก็มี Duo Plane หนึ่ง Duo Plane สองเหมือนที่คุณหมอบอกอีกนะครับผมว่ามันจะอยู่เหนือกล้ามเนื้อกี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วแต่แต่เนื้ออ่าบริเวณเนินหน้าอกนะครับผมเป็นจุดที่ไม่มีเนื้อนมนะครับผมเราจะใส่ใต้กล้ามเนื้อเพื่อให้คุณนะครับผมได้เนินหน้าอกที่อิ่มสวยและไม่เห็นขอบซิลิโคนแบบนี้นะครับผมนั่นคือเทคนิคที่เราใช้และอีกเทคนิคนั่นก็คือใต้กล้ามเนื้อนะครับผมมีซิลิโคนอยู่ใต้กล้ามเนื้อมีกล้ามเนื้อหุ้มนะครับผมมีเนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อหุ้มนะครับผมมีผิวหนังหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแน่นอนคนที่กดหนึ่งเข้ามาคุณคิดถูกแล้วและคิดถูกกว่านั้นก็คือทำที่เลอลักษณ์และจ่ายมัดจำไว้นะครับผมเออนะครับผมอ่ะให้ดูแผลนิดนึงก่อนที่จะติดนะครับผมให้ดูแผลนิดนึงแผลนะครับผมหลายคนจะบอกว่า ใส่สามร้อยซีซีสามร้อยห้าสิบซีซีสี่ร้อยซีซีแผลใหญ่แค่ไหนถ้ามีไม้บรรทัดอยากจะวัดให้ดูนะครับผมถ้ามีไม้บรรทัดอยากจะวัดให้ดูจริงๆเลยนะครับผม อืมนะครับผมว่ามันเออเล็กนิดเดียวนะฮะมันเล็กนิดเดียวนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผมอ่าโอเคนะครับผมและขออนุญาตพูดอย่างสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของสายเดนระบายเลือดนะครับผมหลายคนเข้าใจผิดนะครับผมว่าการใส่สายเดนระบายเลือดเนี่ยเพราะอะไรมันเป็นเพราะมันเลือดออกเยอะหรือไม่นะครับมันเจ็บเยอะหรือไม่นะครับผมถึงต้องใส่สายเดนนะครับผมไม่ใช่เลยนะครับผมการเซาะหน้าอกนะครับผมไม่ว่าจะฐานหน้าอกนะครับผมไม่ว่าจะฐานหน้าอกนะครับผมหรือว่าจะเป็นใต้รักแร้นะครับมันคือการเปิดโพรงเพื่อที่จะเอาซิลิโคนใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นนะครับผมยังไงมันก็จะต้องมีเลือดออกแน่นอนนะครับผมเวลาเราไปตรวจเลือดนะครับด้านนี้ได้ไหมครับผู้ช่วย ด้านนี้ได้ไหมครับผู้ช่วย ผมก็อนอัวนะฮะผมก็อนอัว อ๋อโอเคนะฮะ อ่าสามเซนติเมตรเท่านั้นนะครับผมนี่เลยเป็นหลักฐานให้คุณได้เห็นกันว่านี่คือของจริงนะฮะแบบนี้นะครับผมนะฮะอ่าเวลาที่คุณไปตรวจเลือดพูดยังไม่จบเวลาที่คุณไปตรวจเลือดเข็มจิ้มใช่ไหมครับเลือดก็ออกใช่ไหมครับเซาะโพรงขนาดนี้นะครับผมเลือดจะไม่ออกได้ยังไงใช่ไหมครับเลือดนะครับผมที่ค้างค้างอยู่ในช่องอกครับเป็นสาเหตุของอะไรได้บ้างเป็นสาเหตุของการอักเสบบวมช้ำของหน้าอกของคุณนะครับผมสองนะฮะถ้ามันอยู่ในนั้นนะครับผมมันก่อให้เกิดพังผืดพังผืดทำยังไงนมแข็งครับอย่างอื่นแข็งมันดีนะครับผมเจออย่างอื่นแข็งมันดีแต่ถ้านมแข็งมันไม่ดีนะครับผมอ่านะฮะก็จะเป็นเรื่องของหน้าอกนะครับผมแล้วก็นะฮะก่อให้เกิดการที่บวมช้ำอย่างที่ผมพูดไปเพราะฉะนั้นสายเดนนะครับมีความสำคัญมากๆนะครับผมคนไข้ท่านนี้นะครับผมเสริมเป็นนะครับ Mentor Memory Gel Extra นะครับสามร้อยสามสิบห้าซีซีฐานแคบเพียง สิบจุดเจ็ด เซนติเมตรและให้ความพุ่งโด่งถึง ห้าจุดสี่ เซนติเมตรอย่างที่บอกไปว่าเกิดจากการที่นะครับผมมีเนื้อเจลนะครับอยู่ในถุงนมนะครับถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะจากกันไปนะครับผมให้เปรียบเทียบนะครับผมหน้าอกเดิม หน้าอกใหม่ หน้าอกเดิม เนื้อนมใหม่ อ่าโอเคนะครับผมอ่ะยังไม่ได้พูดทักทายกับทุกๆท่านนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าเอ่ออธิบายนะครับอยากให้ทุกท่านได้ข้อมูลที่เอ่อเพียบพร้อมนะครับผมจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจนะครับขอบคุณทั้ง ทำมาแล้ว สี่ร้อยซีซี ไม่เจ็บเลยคุณวรรณภาบอกมานะครับผมคุณมิ้นบอกว่าราคาเท่าไหร่นะครับเมนเตอร์ถ้าเป็นรุ่นปกตินะครับเริ่มต้น ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเริ่มต้น ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้ซิลิเมตนะครับผมปกติได้ สามร้อยสามสิบห้าซีซี ตอนนี้ได้ สี่ร้อยซีซี นะครับในราคาเพียง สี่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมและโมติว่านะครับผมก็จะเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอ่ะจะได้ตอบราคาไปทีเดียวนะครับทรงนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมอ่า Memory Gel Extra นะครับผมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับผมสำหรับราคานะครับผมอ่ามีคนรีวิวมาเสริมเสริมหน้าอกที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้สองปีห้าร้อยห้าสิบห้าซีซีกับคุณหมอกิติศักดิ์สวยปังมากค่ะใส่ชุดไหน ทุกวันนี้มั่นใจมากนะครับผมเพราะได้นมสวยแถมทางโรงพยาบาลบริการดีมากนี่เห็นไหมมีรีวิวมาแล้วนะครับผมแล้วก็แท็กชื่อเพื่อนมาเต็มเลยสำหรับคนที่กดหนึ่งคุณคิดถูกแล้วนะครับสำหรับเทคนิคใต้กล้ามเนื้อนะฮะ คนเสริมใต้กล้ามเนื้อที่นี่ คำริ้วตรง ร่องอกอันนี้คือคำถามหรือไงฮะ อ่ะริ้วมันจะอยู่ตรงตรงบริเวณเนินหน้าอกนะครับผมถ้าหากว่ามันเกิดริ้วนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมอ่าอ่าใครที่กดหนึ่งนี่คืออ่าสมมุติใครที่สนใจนะครับตอนนี้พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่เราได้ตอบกลับนะครับผมสวัสดีคุณยุ้ยด้วยนะครับผมสวัสดีคุณหนูยี่ด้วยนะครับสวัสดีคุณสายลมสวัสดีคุณกนทิชานะครับผมสวัสดีคุณโสดจีบได้นะสวัสดีคุณเพียวนะครับสวัสดีคุณสุธีการนะครับสวัสดีคุณจอยรี่นะครับสวัสดีคุณวันดีนะครับสวัสดีคุณเพชรจ้านะครับผมสวัสดีคุณตุ๋ยนะครับผมอ่านะฮะบอกไว้เลยนะครับผมทุกคนนะฮะทำห้าวันทำงานได้ไหมคะ ทำงานได้ครับผมทำงานได้นะฮะแต่ว่าไม่ใช่งานแบกข้าวสารนี่ไม่ไม่ได้นะครับผมอ่าทำงานออฟฟิศนะครับเป็นสาวออฟฟิศเก๋ๆนะครับผมทำงานได้ปกตินะครับผมและแล้วแต่ว่าเปิดแผลที่ตรงไหนด้วยถ้าแผลฐานนมก็ยิ่งทำงานได้เร็วขึ้นนะครับแผลรักแร้ไม่ได้เจ็บกว่ามากนะครับผมแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการบริหารบริหารแขนนิดนึงนะครับถ้าหากว่าจะต้องทำงานที่จะต้องมีการยกแขนสูงนะครับผมอ่าหน้าอกแบบใส สี่ร้อยซีซี ได้ไหมได้หน้าอกแบนๆใส่ สี่ร้อยซีซี ได้ไหมอันนี้แบนไหมฮะ นี่ใส่ได้นะครับใส่ได้นะฮะขึ้นอยู่กับคุณหมอวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าเนื้อนมของเรานั้นยืดหยุ่นหรือไม่นะครับด้วยอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าโอเคสวัสดีคุณรัตดาวันนะครับสวัสดีคุณหกกุมภานะครับผมอ่าคนที่ตัดหน้าอกแล้วทำหน้าอกได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวส่งรูปมาให้เจ้าหน้าที่ประเมินนะครับผมว่าตัดหน้าอกออกไปแล้วตัดส่วนไหนออกไปนะครับผมเหลือส่วนไหนอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับผมจะได้ให้คำตอบได้อย่างชัดเจนนะครับผมโอเคนะครับรอเงินเหลือก่อนนะครับผมโอเค เคสนี้กี่ซีซีสามร้อยสามสิบห้าซีซีนะครับผมอ่านะครับผมโอเคผมน่าจะตอบครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับผมนะฮะฝากแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณนุจรินด้วยที่เพิ่งเข้ามานะครับผมอ่ะโอเคคำถามอื่นตาสองชั้นเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณอริสานะฮะสำหรับใครได้คำตอบดีๆไปแล้วนะครับผมฝากแชร์ด้วยนะครับให้ไลฟ์นี้นะครับผมไป ไกลถึงทั่วโลกเลยนะครับผมใครอยากทำหน้าอกจะได้รู้ว่าควรมาทำที่ไหนนะครับผมหนึ่งทำกับโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางนะครับผมที่ได้รับการตรวจสอบจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับผมได้รับการดมยาที่ถูกต้องนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะสามารถทำงานในชั้นลึกได้สามารถวางถุงนมในชั้นที่ถูกต้องได้เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่คุณจะได้คือนมไม่เกิดริ้วซิลิโคนไม่เห็นร่องขอบซิลิโคนนะครับผมเนื้อนมไม่หย่อนไม่ยานนะครับผมอยู่กับเราไปได้ถึงชาติหน้านะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับผมเสริมวันนี้อยู่ถึงชาติหน้าหรือจะเอาเสริมวันนี้แก้ปีหน้านะครับผมเราต้องเลือกให้ดีนะครับผมจ่ายเงินสักครั้งนึงเราอย่าคิดว่ามันถูกหรือมันแพงแต่คิดว่ามันคุ้มค่าหรือไม่กับสิ่งที่เราได้รับนะครับผม
อยู่เท่าไหร่วะเนี่ย จอคิดให้หน่อย
กับสิ่งที่เราได้รับนะครับผมต้องบอกว่านะครับผม ต้องบอกว่านะครับผมสำหรับ หน้าอกนะครับผมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนนะครับเสริมเยอะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงนะครับผมหรือว่า คุณพี่สาวสองนะครับผมทุกๆท่านนะครับสามารถเสริมได้นะครับผมแล้วก็นะฮะนอกจากจะทำนะครับผมในเทคนิคที่ถูกต้องแล้วนะครับได้ทำกับคุณหมอที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนะครับถูกต้องนะครับผมและนะครับผมได้ทำในห้องนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับระบบปรับอากาศ เนปาฟิลเตอร์กรองเชื้อฆ่าเชื้อโรคนะครับผมได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ การผ่าตัดใหญ่แบบนี้นะครับต้องปลอดเชื้อนะครับผมเครื่องมือใช้เซตต่อเซตคนต่อคนแน่นอนนะครับผมอ่ะใครมั่นใจแล้วนะครับผมจ่ายมัดจำมาได้เลยนะครับผมหรือว่าโทรปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้เลยผมขึ้นเบอร์ให้นะครับศูนย์ สองนะครับแปด แปด แปด สอง แปด แปด แปดนะครับผมและที่ ไลน์ แอดนะครับผมที่ ไลน์ แอดนะครับผมแอดนะครับผมเลอลักฮอสพิทอลนะครับผมหรือว่า อ่าแล้วก็แล้วก็ที่ inbox ได้เลยนะครับผมอ่านะครับสำหรับใครที่อยากจะทำหน้าอกนะครับผมคำถามอื่นๆนะครับผมโอเคทำหน้าอกมาสามเดือนแล้วยังไม่ได้เข้าไปนวดจะเป็นอะไรไหมนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้เข้ามานวดที่โรงพยาบาลกรุณานวดเองก่อนนะครับผมอ่านะครับนวดหน้าอกง่ายๆนะครับผมนะฮะนวดเข้านะครับสองมือนะฮะแต่อันนี้ผมมีมือเดียวนวดเข้านะครับผมนวดสิบห้าวินาทีนวดออกนะครับกดลงนะครับกดขึ้นนะครับผมแล้วก็นวดบนแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับก็อยากจะให้เข้ามาตรวจเช็คนะครับผมแต่ว่าเราต้องมีการนวดด้วยนะครับการทำหน้าอกมีการนวดร่วมด้วยนะครับผมจะดีมากนะครับทรงนี้เท่า มัดจำเท่าไหร่คะทรงนี้ขนาดนี้สนใจค่ะนะครับผมในราคามัดจำนะครับตอนนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคาที่เราทำนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เราทำมัดจำไว้แล้วสบายใจได้เลยนะครับผมเพราะว่าเรานะครับผมสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนได้เจ็ดวันนะครับผมหากว่าเรานะครับผมจองวันบุ๊กวันไว้แล้วกับคุณหมอนะครับผมแล้วหากว่ามีเหตุฉุกเฉินต้องเลื่อนออกนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเจ็ดวันหรือเราอยากจะได้นมเร็วนะครับผมเลื่อนเข้าก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนได้เช่นเดียวกันนะครับ เอ่อ สำหรับ เรื่องมัดจำนะครับผ่านไปนะครับผมแล้วก็หน้าอกทำมาสามเดือนตอบแล้วนะฮะจมูกเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับผมเริ่มต้นที่ หมื่น กับอีกเก้าร้อยบาทนะครับผมน้ำหนักส่วนสูงมีผลกับการเลือกขนาดไหมน้ำหนักส่วนสูงมีส่วนสูงมีผลนะครับผมความกว้างของหัวไหล่มีผลนะครับผมความยืดของเนื้อนมนะครับมีผลนะครับผมนะครับผมอยากทำหน้าอกคนต่างชาติบวกเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้สอบถามกับเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่มาตอบให้นะครับคุณหนูนีนะครับโอเคนะครับผมผมน่าจะตอบครบแล้วนะครับผล น้ำหนักส่วนสูงมีผลนะครับผมอ่า ทุกเคสใต้กล้ามเนื้อใช่ไหมคะใช่ครับผมที่นี่ทุกเคสใส่ใต้กล้ามเนื้อหรือไม่งั้นก็จะเป็น Duoplane ตามการวิเคราะห์ของคุณหมอซึ่งทั้งสองเทคนิคนี้ไม่ทำให้หย่อนยานไม่ทำให้เห็นขอบซิลิโคนไม่ทำให้เห็นริ้วซิลิโคนนะครับผมดีแบบนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูนะครับผมอีกหนึ่งเคสนะครับวันนี้นะครับผมการตัดแต่งหนังหน้าท้องนะครับผมการตัดแต่งหนังหน้าท้องนะครับผม ต้องบอกว่านะฮะวันนี้คนไข้ตัวใหญ่มากนะครับผมกับการตัดแต่งหนังหน้าท้องนะฮะแล้วก็มีการดูดไขมันร่วมด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าตัดแต่งออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับผมอ่าผมมีรูปตัวอย่างให้ดู
สามแอมป์ สามแอมป์เหรอ เออแล้วก็ จะแพ็คก๊อต
นะครับนี่เลยนะครับผมสำหรับคนไข้วันนี้นะฮะคิวต่อไปนะครับผมรอดูรีวิวด้วยนะครับนี่เลยครับตัดแต่งหนังหน้าท้องนะครับพร้อมกับดูดไขมันนะครับผมอก ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับผมอ่าต้องรอดูนะฮะต้องรอดูนะครับผมอ่าสวัสดีคุณแจนนะครับหน้าอกเท่าไหร่เริ่มต้น สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมโอเคนะครับผม โอเคนะครับผมไลฟ์นี้นะครับผมต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับรอติดตามเคสหน้านะครับผมรอติดตามเคสหน้านะครับผม อ่ารอติดตามเคสหน้านะครับผมตัดแต่งหนังหน้าท้องบวกดูดไขมันนะครับผม อ่านะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผมแก้จมูกทำใหม่เท่าไหร่งานแก้ ห้าพัน บาทครับงานแก้ ห้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็จมูกมีให้เลือกสี่ทรงนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงนะครับ Princess Nose นะครับผม Idol Part นะครับ New Mantis แล้วก็ Luxury Teardrop นะครับเริ่มต้นที่ หมื่น กับอีกเก้าร้อย บาทบวกค่างานแก้ ห้าพัน บาทนะครับผมโอเคมีให้เลือกสี่ทรงนะฮะ Idol Part จะเน้นที่สันนะครับผมสำหรับคนที่มีปลายอยู่แล้วนะครับผมก็ใส่สันเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะใครอยากได้ทั้งสันทั้งปลายนะครับซิลิโคน New Mantis สั่งทำพิเศษเฉพาะโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับผมเริ่มต้นที่ หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมชนิดที่สามนั่นก็คือ Princess Nose นะครับผมได้สัน slope ไปพุ่งมีหยดน้ำนะครับผมอยากจะได้แบบไหนคุณ consult กับคุณหมอได้นะครับผมก็เริ่มต้นที่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมและอีกหนึ่งทรง Luxury Teardrop เอกลักษณ์การเหลาซิลิโคนเฉพาะของคุณหมอกิตติศักดิ์แบบกระจายน้ำหนักลดการทะลุนะครับใช้ซิลิโคนพิเศษเลยนะครับผมกับทรง Luxury Teardrop นะครับผมดูดไขมันเริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมคุณพลอยนะครับโอเค นะครับผมคนดูเยอะมากเลยนะครับวันอาทิตย์นะครับผมขอบคุณมากที่มาพูดคุยกันนะครับตัดแต่งสนใจตัดแต่งหนังหน้าท้องตัดแต่งหนังหน้าท้องเริ่มต้นนะครับที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเคสต่อไปนะฮะตัดแต่งหนังหน้าท้องนะฮะเริ่มต้น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอ่าโรคหัวใจนม โรคหัวใจโตทำนมได้ไหมนะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ปรึกษานะฮะกับทีมแพทย์อีกให้อีกทีนะครับผมแล้วก็อาจจะต้อง consult กับคนไข้ก่อนนะครับผมว่าเป็นขั้นไหนอย่างไรรักษาอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับถ้าฉีด ถ้าฉีดสิวที่คางต้อง มาต้องเว้นกี่วันถึงจะทำคางได้นะครับผมต้องเว้นขออนุญาตต้องเว้นไปก่อนจนสิวหายนะครับผมเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นสิวที่คางนะครับมันอาจจะเสี่ยงนะครับผมที่จะก่อให้เกิดนะครับการติดเชื้อได้เพราะเราสามารถเปิดแผลทั้งด้านในและด้านนอกถึงอย่างไรก็จะมีความเสี่ยงอยู่ดีนะครับผมก็ให้ สิวหายก่อนแล้วกันนะครับฉีดผิวขาวราคาเท่าไหร่ตอนนี้นะครับผมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแผนกผิวพรรณและเลเซอร์โทร ศูนย์ สอง แปด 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 สอง แปด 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 ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับโอเคไลฟ์นี้นะครับต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูเคสหน้าแล้วเคสหน้าจะมาตอบยาวๆนะครับผมอ่าเคสหน้าจะมาตอบยาวๆเลยอยากจะให้ทุกคนรอดูนะครับเคสหน้านะฮะผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะฮะเดี๋ยวเราเรามา คิว แอนด์ เอ กันเคสหน้าต่อนะครับผมแล้วก็รอดูว่าหน้าท้องของคนไข้คนนี้จะแบนราบไปได้แค่ไหนกับการตัดแต่งหนังหน้าท้องบวกกับการฉีดไขมันนะครับหน้าอกขนาดสามร้อยยี่สิบห้าซีซีเท่าไหร่นะครับผมขึ้นอยู่ว่ายี่ห้ออะไรนะครับคุณนุ้ยเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตอบให้อีกทีหนึ่งนะครับไลฟ์นี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีอ่ะขอบคุณที่สนให้ความสนใจนะครับสวัสดีขอบคุณที่ทุกหัวใจที่กดมาให้สวัสดีทุกความคิดเห็นที่ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับผมสวัสดีทุกการกดไลค์สวัสดีทุกการกดห่วงใยนะครับผมคนเป็นไทรอยด์ทำหน้าอกได้ไหมทำได้นะครับผมแต่ว่าต้องมีผลตรวจไทรอยด์ก่อนว่าเป็นระดับไหนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าครับผมไลฟ์นี้กันเองเจ้าชายแห่งวงการรีวิวศัลยกรรมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันไลฟ์หน้าครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณผ่านมาแค่ให้จำด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณคุณน้ำด้วยครับบอกว่าติดตามนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะครับ